สวัสดีครับผมสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกๆคนด้วยนะครับแล้วตอนนี้เนี่ยเจ้า Xenomorph หรือว่าเจ้า Alien เนี่ยมันได้เข้าเซิร์ฟจริงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมคือตัวมันแบบมันดูน่ากลัวมากอะ่ะคือถ้าดูใน detail แบบรายละเอียดตัวมันโคตรสวยเลยนะเนี่ยแล้วดู skin ที่มันมาครับ skin นางพญา skin นางพญาคือตัวสูงมากแต่แบบโคตรสวย คือ skin แพงจัดด้วยนะทำเป็นเล่นไปเนี่ยปกติตัวหนึ่งประมาณสองร้อยใช่ไหมไอตัวนี้ก็เกือบสามร้อยนะ skin คือสวยจัดเลยคือมาทั้งสาม skin คือผมบอกตรงๆว่าสวยทุกอันเลยนะครับ skin นางพญาสวยแต่ว่าอันนี้จะเป็นแบบว่าอารมณ์เหมือนเดโมกอร์กอนนะก็คือมันใส่แยกส่วนไม่ได้นะร่างโคลนอันนี้ส่วนตัวผมชอบเป็นพิเศษครับผมชอบแบบเอเลี่ยนเวอร์ชันเนี่ยคือมันไม่เหมือนเอเลี่ยนอ่ะมันอารมณ์เหมือนเดโมกอร์กอนเนาะแล้วมันก็แบบมันมีผมด้วย <laughs> ถือว่าเป็นฆาตกรหัวเหม่งหรือเปล่ามีผมอย่างนี้ถือว่าไม่หัวเหม่งนะคือส่วนตัวผมผมชอบ skin นี้มากที่สุดนะคือตอนแรกอ่ะผมปันใจให้ skin นี้ครับที่มันมีรอยบ้างบนหัวเนี่ยเออแบบเหมือนไปสู้รบมาเหมือนติดพิษด้วยหางติดพิษด้วยแต่ผมมาเห็นตัวนี้ปุ๊บผมว่าผมปันใจให้ตัวเนี้ยเฮ้ยเดี๋ยวผมแบบผมอาจจะอยากลองฝึกเล่นเยอะๆนะแบบเล่นเป็น main ตัวนี้แทนเลยไหมเออปกติเราเล่น main เนเมซิสแต่ว่าเราจะเปลี่ยนมา main ตัวนี้เลยไหมรู้สึกว่าตัวนี้มันแบบมันเก่งมันตึงอ่ะก็สำหรับชุด perk ที่ผมจะเอาไปตบเซอร์ในวันนี้นะครับผมผมเอาเป็นเซต perk เซตนี้นะครับก็คือบาร์บีคิวบวกพริกสดนะครับบาร์บีคิวบวกพริกสดก็คือเวลาที่เราแขวนเซอร์เสร็จนะครับผมไอ้พวกเซอร์ที่อยู่ในระยะไกลๆออกไป สี่สิบ เมตรนะเราจะเห็นออร่าเขาเป็นเวลา ห้า วินาทีนั่นเองนะครับผมมันทำให้เราแบบวางแผนได้ว่าเราจะไล่ใครต่อไปแล้วเราก็จะมุดรูไปทางไหนอะไรยังไงเราจะได้ไล่ล่าถูกนั่นเองนะครับผมแล้วก็ผู้ไล่ล่ามรณะนะครับ perk นี้เนี่ยเริ่มเกมมาปุ๊บเราจะเห็นออร่าเซอร์เลยทั้งหมดทุกคนนะครับผมเป็นเวลาสองวินาทีนะฮะเอ้ยไม่ใช่ดิเป็นเวลาเก้าวิเออเป็นเวลาเก้าวินะครับก็เป็น perk ที่แบบเริ่มมาปุ๊บเราจะมุดไปหาเลยนั่นเองนะครับก็เป็น perk ที่หาตำแหน่งเซอร์ได้ดีมากๆนะครับแล้วก็อันที่สามก็คือเสาขาวนั่นเองนะครับเวลาที่เราเอาเซอร์ไปแขวนที่เสาขาวนะครับผมอ่าเครื่องไหนที่ถูกปั่นไว้เยอะที่สุดนะครับก็จะถูกระเบิดทันที ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ perk นี้ก็ดีมากๆ perk หนึ่งเหมือนกันเนาะแล้วก็อันเนี้ยอันนี้คือเป็นความอยากรู้อยากเห็นส่วนตัวนะครับเพราะว่าเวลาที่เซอร์จะรับมือกับเจ้า The Xenomorph เนี่ยเขาต้องไปอารมณ์เหมือนไปเปิดไปคุ้ยหลุมอ่ะไปเป็นกล่องอ่ะถ้าเกิดแบบเขาไปเปิดกล่องปุ๊บเนี่ยเราจะได้รับออร่าเขาเราจะได้รู้ตำแหน่งของเขาว่าเขาอยู่ตรงไหนนั่นเองนะครับผมคือผมไม่รู้มันใช้ combo กันได้หรือเปล่าอันนี้ผมอยากลองนะครับเดี๋ยวเราไปรอดูกันในเกมนะครับแล้วผมจะเอาโมลิไปด้วยนะครับผมสำหรับ
Okay.
add-on สองชิ้นนะครับ Overmorph เนี่ย cooldown ในสถานะวิ่งเร็วนะครับก็คือเวลาที่เราแบบอยู่ข้างนอกอุโมงค์เราไม่ได้อยู่ในอุโมงค์นะไอสถานะคานสี่ขาสถานะหมาน้อยเนี่ยมันก็จะ cooldown ไวอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ผมว่าเอาไว้ไล่ล่าสำหรับใครที่ไม่ชอบมุดอุโมงค์บ่อยๆเนี่ยผมว่า add-on ชิ้นนี้ดีมากนะครับแล้วก็อีกอันนึงเนี่ยนกจิบน้ำนะครับผมเวลาที่เรามุดอุโมงค์ปุ๊บแล้วเราออกจากอุโมงค์ระยะสัญชาตญาณฆาตกรจะเพิ่มขึ้นอีกสองวินาทีก็คือแบบเวลาที่เราออกมาปุ๊บเนี่ยสมมติว่ามีเซอร์อยู่ตรงหลุมของเราที่เราออกมาเนี่ยมันก็จะแจ้งเตือนเรานานขึ้นอีกสองวินาทีนั่นเองนะครับผมก็เป็นอะไรที่ผมคิดว่าเป็น add-on ที่ง่ายๆแล้วก็คิดว่าน่าจะเอาไปใช้ได้จริงนะครับแล้วก็เอาโมลีไปด้วยเนาะโอเคจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปรอดูกันในเกมเลยดีกว่าครับ Let's getting on man อย่าลืมกดไลค์ผมด้วยนะมาครับผมโอ้โหด่านนี้เหรอ ถามจริง ด่านนี้ผมได้เล่นด่านธรรมดาอยากเล่นด่านตัวเองอะดิ โอเคครับเซอร์เกิดฝั่งนู้นหมดเลยนะครับผม มาปุ๊บเราก็มุดหลุม
หายตัว
มุดหลุมปุ๊บ โอเคเราไปเลยครับเรายังเห็นอยู่นะ เรายังเห็นอยู่นะ เราขึ้นเลยครับผม เอาแล้วเจอไง โอ้โหแม่งเอ้ย จริงๆผมควรพังอันนี้ก่อนนะแต่ไม่เป็นไรครับ หลอกไฟตึงๆ แล้วก็ซัดไปก่อนหนึ่งที ยังไง แล้วมันเปเลยทีเนี้ย มันเปเลย แล้วยังไง The White ฮะ The White ฮะ ยังไงฮะ สวย คนแรกวายอยู่ เสาขาวตรงนี้สวยครับผม ตรงนี้เหมือนจะมีคนปั่นด้วยปะ เฮ้ยประมาทเกินเล่นประมาทเกิน เล่นประมาทเกิน น่าจะวนอยู่แถวนี้นะคิดว่า และกูคานไงทีเนี้ยสปินเหรอโอเคว่าทำไมเขาเดินนะเขามีสปินนี่เองนะฮะ และผมจิมจิมจิมวิเดี๋ยวนะจิ้มแล้วมันเดินได้ต่อเลยเหรอ มันผมไม่รู้เนี่ย จิ้มเอ้ยไม่โดน โอ้โหแม่งเอ้ย เมื่อกี้ผมว่าจะไปตีป้อมซะหน่อยใครมันวางป้อมบังอาจมาก ยังไง คนเราก็ต้องมีการหลอกฟงหลอกไฟกันบ้าง บัตรลัดมันมาไงครับ บัตรลัดมันก็ต้องมา โอเค ผมต้องแขวนเสาขาวนะเพื่อชิงความได้เปรียบเรื่อยๆนะครับผม และแขวนอีกเลยครับผมสวย เอานี่ไงนี่ไง มันมีคนกำลังเก็บผมไม่ต้องมุดแล้วนะเดินข้างบนเลย เราเดินข้างบนไปเลย เราเห็นแล้วว่าเขากำลังเก็บอะไรสักอย่างคานเร็ว สวย และผมคานไง เขาน่าจะวิ่งออกขวาแน่นอน โอเคช่วยแล้วครับ ใครเอ่ย หุย โยกเก่งโยกเก่งล็อกซ้ายล็อกขวาไง โยกเก่งโยกเก่งเฮ้ยมันเดินได้เลยอะเนี่ยผมจำได้ว่าตอนอยู่ในเซิร์ฟ test มันแบบมันจิ้มแล้วมันเหมือนมันต้องหยุดปะตัวมันมันหยุดแป๊บหนึ่งปะ แต่นี้มันเหมือนมันแบบมันก้าวต่อได้เลยอะเฮ้ยผมว่าเอานะผมว่าโกงนะ ผมว่าได้ buff นะเนี่ย ได้ buff ตอนจิ้มแล้วเดินนะผมว่า โอเค คนร้องอยู่ตรงนู้นคนหนึ่งนะฮะ ผมว่าผมแทบจะไม่ต้องคานลงหลุมเลยนะ กูไปเลยอะเดินไปเลยอะ ไม่ได้ยินเสียงหัวใจอะดิ มันก็ไม่ทันแล้วกูมาถึงแล้วอาจจะเอ้ย แล้วกูเดินตาม เหมือนยามเฝ้าเหมือนยามเฝ้าบ้านเดินตามเหมือนยามเฝ้าบ้านเลยเอาติดหลังแล้วเนี่ยเธอ ติดหลังแล้วติดหลังแล้ว โอ้โหโหดจัด ล้มไม้ แล้วเซอร์มันล้มขยันมาล้มแถวแถวไม้กันจังเลย โหดจัดเลยว่ะน้องๆ โอเคแขวนเสร็จบาร์บีคิวต่อ ปึ๊บ อยู่ตรงนู้นคนหนึ่ง เรา mark ครับเรา mark ไว้ก่อนเอ้ยเดี๋ยวตรงนี้มันมีคนปั่นนะดิไม่ได้ครับ เครื่องนู้นผมปล่อยได้เลยนะผมปล่อยได้ผมปล่อยเลยนะ จิ้มมันทะลุไม้ไงมันจิ้มทะลุไม้ไงเพื่อน แล้วผมไม่สนด้วยนะเครื่องเนี่ย เครื่องใครจะอะไรผมไม่สน วิ่งทะลุมาแล้วออกขวาแน่นอนเข้าบ้านเล็กสเปคใครเข้าบ้านเล็กสเปคโซโฮ what the fuck ไง รอเปไม้สไตล์พี่เอกไง รอเปไม้สไตล์พี่เอกมันไม่ได้นะไอ้หนุ่มโอ๊ต what the fuck ด้วยไงดูชื่อเขา <laughs> ลูกศิษย์พี่เอกเหรอ แล้วผมเอาลูกศิษย์พี่เอกหนักแค่นั้นแหละ เฮ้ยผมว่าผมเอาโมลิมานี่หว่าเราจะได้ใช้ไหมเนี่ย แขวนเครื่องระเบิดไปครับตอนนี้คือยังห้าเครื่องอยู่เลยนะน้องๆ ยังห้าเครื่องอยู่เลยนะ โอเคขอมุดหน่อยแล้วกัน
หายตัว
เดี๋ยวไม่ได้มุดเลย ผมคิดว่าน่าจะไปไปเครื่องนู้นแน่นอนครับเพราะว่าเครื่องนี้ได้เยอะอยู่ แล้วขึ้นมาเลยครับผม เอาแล้วเจอ คนนี้มี sprint sprint แล้วไง sprint แล้วไงกระโดดหน้าต่างก็วิ่งช้าอยู่ดีป่ะ วิ่งช้าอยู่ดีป่ะโอ้โห เกิน เอเลี่ยนมันเกิน ไอ Xenomorph เวอร์ไป บ้าบอคอแตกน้องๆ ตัวนี้ tier ไหนดีอะ tier S ป่ะ tier S ตัวเนี้ย tier S ทำไมผมรู้สึกมันโหดกว่าวะ ผมรู้สึกว่ามันโหดกว่าในในเซิร์ฟอันนั้นนะ ในความรู้สึกผมอะมีคนไปยืนสั่งอยู่ข้างบนอ่าแล้วกูไปหามึงเลยกวักมือเหรอ กวักมือเหรอไอ้หนุ่มเอาดิ ไม่เอาอ่ะไม่เล่นเหรอแล้วมันหมดใจไงจิตใจมันแตกสลายไปแล้วไงน้องๆจิตใจมันแตกสลายไปแล้วไง เอามันไปจริงเหรอ จิ้มทะลุโอ้โห โอ้โหทำ damage แบบทะลุทะลวง ทะลวงไส้บรรลัยกัน เข้าบ้านใหญ่ไปดิ ไอ้นี่เป็นไรอ่ะ ขอโดนโมลิขอโมลิหน่อย กระโดดยังไงจิ้ม แล้วก็หันหน้ามา โอ้โหฉากในตำนาน นี่มันจังหวะในตำนานชัดๆน้องๆคือถ้าใครที่ดูหนังเรื่องนี้ก็จะรู้นะครับว่าเวลาที่มันจะฆ่าเซอร์มันก็อย่างนี้แหละ และคานมาแล้วไงครับผม เอาเมก sprint burst เหรอหนุ่ม sprint burst อุ้ยโดนด้วยเหรอ เฮ้ย ไอ้จ้า น้องๆจังหวะนี้ผมยังช็อกอยู่นะผมไม่คิดว่าจะโดนนะเนี่ยเอาจริงๆจังหวะเมื่อกี้ จังหวะแม่งโดนเฉย ทันรู้เปล่าวะ อืมอืมมันก็จะเวอร์ไปใช่ปะล่ะ อันนี้โดนแน่นอนอันนี้โดนแน่นอนไม่ต้องสืบไม่ต้องสืบแล้วแขวนเลย จังหวะเมื่อกี้คือโดนแบบน่าเกลียดปะ น้องๆว่าไงอารมณ์เหมือน Linger Tech ของเนเมซิสเลยนะผมว่าน่ะ และผมแขวนเลยไงคนนี้น่าจะตายนะครับ โอเคมุดท่อไปล่อเธอ
หายตัว
เอาเดี๋ยวมันอยู่ตรงนี้เลยเหรอโอเคปล่อยมันไปก่อน มันจะบอกทางขึ้นนะ และผมมาขึ้นตรงนี้เลยครับผมใครเอ่ยเม็ก เอามันก็แข็งไปมันก็แข็งไป มันก็แข็งไป ขออนุญาตเก็บสีนะขออนุญาตแบบว่าสร้าง character ในการเก็บสีนิดนึงนะครับผมขอไล่ เอานี่ไง perk ผมมันทำงานไงน้องๆมันมีคนกำลังเก็บอะไรนะเก็บของมาแล้วจ้าเมกจ๋าได้ยินไหมว่าเสียงใครเหมือนเสียงคนกำลังร้องไห้หรือเปล่า เอาปืนไฟปืนไฟปืนไฟมันทำงานปืนไฟมันทำงาน ขอนอนแล้วก็ทิ่มปืนไฟทิ้งก่อน เฮ้ย เปไม้แบบไม่มี eco car กูตีปืนไฟทิ้งเลยน่ารำคาญครับ เอ้าไม่พังเหรอเฮ้ยมันวางไว้เยอะเลยว่ะมันวางปืนไฟไว้เยอะเกิน เดี๋ยวผมจะลองเข้าเข้า phase สองเข้า phase แบบสถานะหมาน้อยแล้วก็ลองไล่ดูดิมันจะตึงแค่ไหนอืม อืมแต่มันรีนานอยู่นะผมว่ามันกว่ามันจะเข้าสถานะหมาน้อยเนี่ยนานอยู่นะน้องๆมีไม้ไง เปล่วงหน้าอย่างนั้นเหรอเปล่วงหน้าห้าวินาทีอย่างนั้นเหรอ มันใช้กับตัวนี้ไม่ได้ ใช้กับตัวอื่นได้แต่ใช้กับตัวนี้ไม่ได้การเปล่วงหน้าห้าวินาทีเนี่ย โอ้โหโคตรตึงว่ะผมโคตรชอบเลยอ่ะน้องๆ มันคานไปไหนแล้วอ่ะ เฮ้ยผมหาไม่เจอเนี่ย มันหาย ผมจำได้ว่าล่าสุดผมตีเขาล้มนะแถวนี้นะ แล้วเขาหายไปเลย คานไปเจอหลุมมะเนี่ย ถ้าคานไปเจอหลุมก็ดวงดีเกิน แต่ผมมีบาร์บีคิวเมื่อกี้ผมมองหาไม่เห็นนะหรือว่าอ่า นึกว่าไปไหนอยู่นี่นั่นเองขอทืบเครื่องก่อน อันนี้ก็คือการทืบเครื่องครั้งแรกในเกมนี้นะ Xenomorph มันตึงจัด เฮ้ยถ้าเกิดแบบ เฮ้ยโอ้โห แล้วผมเป็นฆาตกรที่โหดร้ายที่สุดในจักรวาลหมาน้อยไง ผมไม่ปล่อยหรอกนะ ผมต้องเก็บสีเอาเชิงหน่อยเอาทรงหน่อยไง ตบหลุมด้วยโอ้โหได้ปิดหลุมด้วย perfect play โอ้เกมนี้คือ perfect มากครับจิ้มไปเลยครับผมแถมให้หนึ่งที เฮ้ยตัวนี้เล่นสนุกมากเลยอะผมไม่รู้ว่าเซอร์เขายังไม่รู้วิธีการรับมือหรือเปล่านะ แต่ผมรู้สึกว่าเล่นโคตรสนุกเลยอะคือแบบจังหวะที่แบบทิ่มแปลกๆมันทิ่มได้เฉยอะแบบจังหวะที่ไม่คิดว่าจะโดนแม่งทิ่มโดนอะไอจังหวะนั้นก็มีช็อกเหมือนกันนะฮะหูยแต้ม สองหมื่นเก้าพัน ครับถือว่าเยอะนะ เพราะว่าเซอร์ทุกคนดูดิแต้มน้อยมากอะแต่ละคนอะหูยตึงตึงตัวนี้ตึงถ้าถามผมนะถ้าเทียบกันนะผมว่าในเซิร์ฟจริงตอนเนี้ยวัดกับตอนที่อยู่ในเซิร์ฟ test ผมว่าเซิร์ฟจริงผมว่าเก่งกว่าผมให้ A บวกเลยเออในความรู้สึกผมให้ A บวกเลยนะผมรู้สึกว่าแบบมันแบบประมาณเนเมซิสแล้วอะตอนเนี้ยเออแต่ว่าถ้าเกิดผมไปเจอเซอร์ที่เล่นตึงจริงๆเนี่ยเราอาจจะเล่นยากกว่านี้ก็ได้นะครับผมแต่ในความรู้สึกผมอะคือ A บวกครับตอนเนี้ยตัวแม่งอย่างตึงเลยโอเคครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยก็เป็นยังไงกันบ้างครับเจ้า Xenomorph นะฮะเจ้า Alien ตัวใหม่นะครับน้องๆคิดว่ามันตึงหรือเปล่าตึงไม่ตึงยังไงคอมเมนต์บอกได้ที่ใต้คลิปนะครับสำหรับวันนี้ผมลาทุกๆคนไปเพียงนี้ก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับ